วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ วันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ วันนี้ไม่ส่งหนึ่งตัวนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้จะส่งไปฉะเชิงเทรานะครับ ไปไกลเลยไปตะวันออกเลย ตัวนี้ยังว่างนะครับ เพศเมียนะครับ อายุสองเดือนสามวันแล้ว อันแน่ ยังว่างนะครับ ว้าว จ้าขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือ เต้นเต้นเต้นแน่ โอ้กินนี่พุงปลิ้นเลย สนใจติดต่อมาได้นะครับ วันนี้จัดส่งไปฉะเชิงเทรานะครับรถจะมารับประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ <laughs> จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ หรือมารับหน้าฟาร์มก็ได้นะครับฟาร์มอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ใกล้กับวัดไอ้ไข่นะครับ มารับแล้วก็ไปเที่ยววัดนะครับ